เมื่อรักกันก็ชื่น ปวดหัวมาก เมื่อรักคืนก็จำ แต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่า รักทำพอได้วิ่งเออวิ่งโหช่วงเนี้ย โห กลุ่มฟรีใครอยากเข้าเข้าได้เลยนะใช้เรื่องยากฉันว่าเรื่องยากนะรอเรือเก้าจ้า ปวดมันโดนยาสั่ง ลาวสี่ ยากรอเรือเก้านะคะกล่องสุ่มมหาเฮงรุ้นจักรยานยนต์ Honda พี ซี เอ็กซ์ นะคะแล้วก็ นะคะรางวัลใหญ่คืออารถเพราะว่ารถเนี่ยมัน เก้าหมื่น เลยนะจ๊ะแล้วก็มีสร้อยคอทองคำนะคะหนึ่งบาทสามรางวัลนะคะจับรางวัลในวันศุกร์นะคะใครจะ เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะใครที่ F ก่อนหนูบอกได้เลยว่าปิดก็วิ่งก็ไม่ได้ค่ะมันปิดหมดหนูจะบอกเลยว่าใครที่ โอนก่อนเนี่ยถือว่าดีมากเพราะว่าเราจะได้มาทำการจับรางวัลได้ ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะช่วงหลังมาต้องพูดตรงว่ารัฐบาลเนี่ยเล่นยากมาก นะคะรหัสรอเรือเก้าค่ะกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะ ได้สามตัวตรงค่ะเอาแปดแม่มาเล่นหกประตูโอ้ดวงดีเนาะฉันวิ่งอย่างเดียวเลยฉันไม่รู้หรอกหกประตูหกประตู อันนี้นะคะอันนี้น้อยนะอันนี้น้อยนะจ๊ะ อันนี้น้อยนะอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนลาวแอดมินลงหรือยัง อ่ะอันนี้ลาวค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค